สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องช่องที่สาระแนยืนหนึ่งนะคะ คนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนกับอีฉันนี่แหละค่ะ วันนี้ตื่นมากับเช้าอันสดใสมีแสงแดดด้วยนะสโลเวเนียมีแสงแดดมื้อนี้พี่น้องมื้อวานฝนตกนะจ๊ะ วันนี้วันพุธที่แปดกรกฎาคมเออไม่ใช่ก็นั่น แปด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่า สองศูนย์สองห้า นะคะ วันนี้สำคัญยังไง สำคัญก็คือโตเกียวมิวสิกจะเปิดฤดูกาลอย่างยิ่งใหญ่อลังการเป็นครั้งแรกนะคะโตต้องพูดว่าเป็นครั้งแรกเพราะว่าปีนี้เป็นวงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแม้ว่าค่ายเพลงขึ้นปีที่สองนะคะฤดูกาลที่สองปีที่สองแต่ว่าการเปิดเพลงก็ทุกอย่างก็เออลุ้นพี่น้องลุ้นยังว่าตีในกลุ่มมีเท่าไหร่แล้วลุ้นไปถึงสองหมื่นหรือเปล่าถ้าสองหมื่นพยาบาลสิเพิ่ม iPhone จีวรพระขึ้นมาอีกหนึ่งเครื่องก็คือตอนนี้เพิ่นอ่านซื้อมาแล้วสองเครื่องแม่นบ่พี่น้องแต่ข่อยก็เห็นโกกีไปแอนซื้อมาอยู่เด้แต่คงเป็นบริษัทโกกีมั้งอันนั้นบ่รู้คือกันแต่ว่าเพิ่นบอกว่าถ้าสองหมื่นขึ้นตัวสองหมื่นใบก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะเพิ่ม iPhone มาอีกหนึ่งเครื่องเพราะอย่าบอกว่าตอนนี้กำลังแปะแจ้ปูสาดเบิงลุ้นอยู่นำกันพี่น้องแต่ว่าข่อยว่าหมื่นห้านะมีแน่ๆหมื่นห้านะมีแน่ๆเพราะว่าข่อยตื่นมาตอนประมาณเจ็ดโมงกว่ามันหมื่นสองใช่ไหมคะก็คือแอดมินอาจสิทำงานเฮ็ดงานหลายอย่างมันไหลไหลไหลมันบ่พี่น้องไหลไปก็อนุมัติเนาะไผกดคำขอเข้าไปเพิ่นก็สิอ่านเพิ่นก็สิเช็คสลิปอนุมัติโน่นนั่นนี่แม่นบ่พี่น้องบางเทื่อมันขอความหลายเนาะจักอ่านแล้วจักอ่านบ่อ่านเนาะมันก็เออมันหลายเนาะหั่นล่ะหมื่นห้าน่ะมีแน่ๆอีหลีบ่เพราะว่าตอนข่อยตื่นขึ้นมันหมื่นสองเท่าใดจำบ่ได้ตามหน้าปกหั่นล่ะค่ะเขาก็บ่ได้เบิ่งตัวเลขอันหลังจากสองสองเท่าใดแต่ว่าหมื่นห้าน่ะมีแน่ๆมีในมือหมื่นห้าเออแต่สองหมื่นนี่ถึงไหมลุ้นสองหมื่นนะคะสถานที่ปูศาสตร์ในออนไลน์ในกลุ่มปิดยังว่างนะคะสามารถเข้าไปได้ทักทายไปแต่ถ้าผู้ใดมีปัญหาคือข่อยเมื่อวานที่ข่อยบอกว่าข่อยไอ้ใส่เฟซข่อยอีกอันนึงที่ข่อยใส่ประจำน่ะเลยาเพิ่นพิมพ์ไปทักแล้วมันมันเป็นส่งข้อความบ่ได้ของข่อยนั่นเออก็บ่รู้คือกันแต่ว่าถ้าเป็นไอ้ข่อยก็เลยไปใส่เฟซอื่นส่งก็ได้อยู่นะคะแต่ว่าค่อยก็ forward มาเอาเข้าเฟซนี้เข้าปกติอืมกันล่อหลุดล่อหลุดสองหมื่นเพราะว่าถ้าสองหมื่นแล้วผยบจะเพิ่ม iPhone สีจีวรพระอีกหนึ่งเครื่องนะคะอันนั้นก็บ่เป็นประเด็นดอกอืมบ่เป็นประเด็นดอกอันบ่เป็นประเด็นว่าเพิ่นสิเพิ่มหรือบ่เพิ่มเฮาเพิ่มในฐานะเฮาเป็น เอฟ ซี น่ะพี่น้องเฮาลุ้นข้อยก็เป็นจังซี่มาแต่ดนเนาะอันเฮาลุ้นเพราะว่าสมัยก่อนเพิ่นอยู่วงเก่าเพิ่นก็เคยเฮ็ดฮอดอยู่เด้เพิ่นเคยเฮ็ดฮอดตอนสาวน้อยไปจอยนำนั่น จักหมื่นวะจำบ่ได้แต่ว่าไลฟ์สดอะไรอันกลุ่มเปิดน่ะน่าสิสี่หมื่นหรือเท่าใดแต่ว่าตอนที่ไปไอ้ไลฟ์สดน่ะ ตอนที่ไปเอ้ยบ่แม่นไลฟ์สดไลฟ์สดกลุ่มปิดนั่นน่ะอู้แต่ สองหมื่น กว่าอยู่เด้อสมัยนั้นเออแต่ค่อยว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้มากเพราะว่าโตเกียวมิวสิกตอนนี้ก็เติบโตนะคะโตเกียวมิวสิกไม่ได้อยู่ภายใต้เงาใครนะคะเขาเติบโตมาด้วยตัวเองนะคะเออรุ่นอย่างเดียวรุ่นนอกจากรุ่น สองหมื่น พี่น้องรุ่นฝนมื้อแลงผู้ใดไปงานกะเตรียมเกิบบวกนะคะหรือว่าบูทเสื้อกันฝนไปน้ำล่มอิหยังกะว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะจังซี่ล่ะพี่น้องมันบ่ทันได้ออกพรรษาคักเนาะอันมันก็ยังอยู่ในฤดูไอ้เขาเรียกอะไรนะปลายฝนต้นหนาวเนาะเฮากะเฮ็ดจังใดได้เฮามักม่วนแม่นบ่พี่น้องกะอยู่ใต้ฟ้ามีแต่แดดกับฝนอยู่ในเมืองคนมีแต่กินเหล้าเมาแล้วก็ฟ้อนนะคะอันผู้ใดกินผู้นั้นก็ม่วนนะคะบ่ไปม่วนผู้นั้นเขาพุ่นผู้บ่กินได้พี่น้องเราก็ได้เนาะอืมลุ้นกันต่อไปบางเทื่อขึ้นบางเทื่อขึ้นปกคลิปเรื่องนี้มากเขาก็อยากแทรกเรื่องอื่นได้พี่น้องคือได้ข่าวว่าผู้ลางคนผิดกันตีบ่ถือกันสะสมเหรอโอ้ยอย่าปากันเด้อฮักกันแพงกันเด้ออันมีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากันเด้ออย่าปากันเด้ออันรอลุ้นงานแต่งอยู่เด้เนี่ยอย่าว่าผิดกันนะเออโอ๊ยเมื่อวานก็ไปสารแหน่เอาแทรกอีกเรื่องนึงข่อยนี่ถ้าได้เว้าข่อยไหลล้วนไหลลวงเรื่องผู้จัดทางฝั่งยุโรปเนาะก็คือคุณนุชนั่นล่ะพี่น้องกับพ่อใหญ่ไหแม่นบ่อันมี เอฟ ซี ผู้นึงเพิ่นว่าอันคุณนุชบ่ได้จ้างผ่านอันบ่ได้ผ่านไอ้พ่อใหญ่ไหอันนี้มันเป็นเรื่องปกติค่ะเพราะว่ามันสิมีไอ้การเอานักร้องมานี่สิมีคนผู้นึงเจ้านึงบริษัทนึงหรือไผก็ได้เป็นคนเอามาแล้วก็ดีลกันนะคะแต่ว่าให้ฟังสัมภาษณ์ต่อไปเรื่อยๆพ่อใหญ่ไหพูดว่าข่อยเนี่ยไปตามตีประวัติอันแม่ยายนุชว่าจังสันจังสี่คอมเมนต์จังสันจังสี่จะไปเบิ่งเด้อข่อยเบิ่งคลิปจนจบแล้วค่ะอืมเขาจะจ้างผ่านโบรกเกอร์ผ่านไหนก็ช่างก็เหมือนกับว่าพ่อใหญ่ไหฟังพ่อใหญ่ไหสัมภาษณ์ก็คือเหมือนกับว่าโบรกเกอร์เขารับงานมาแล้วรับงานรับมัดจำอะไรมาแล้วแล้วพ่อใหญ่ไหไปตามไม่ถูกจริตเขาก็เลยไม่เอานะคะแต่ถึงใดๆรับงานตรงผ่านบริษัทหรือไม่บริษัทนี่คือการรับงานที่ต่างประเทศค่ะก็คือบล็อกเกอร์สมมติว่าข่อยเอามาเด้อข่อยสิเอาโตเกียวมิวสิกมานี่เรียเอามาเนี่ยเอามาทั้งหมดแปดวันมีใครจะเอาบ้างยายสาเอาบออันยายเอเอาบอเอามือใดเอาวันที่นี่ตืดตืดตืดคิวงานอยู่นี่เด้อโอเคเจ้าสิเอาบอเจ้าสิเอาบอคือเขาเอามาแจกแล้วเขากินคาต่อไปนะพี่น้องหารไปที่เหลือแล้วเท่าไหร่ก็ที่ตกลงกับบริษัทว่าคิวงานเท่านี้เราให้บริษัทไปเท่านี้แต่เราว่าไปกินกับคนที่จัดงานต่อไปอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นน่ะไม่ผิดนะคะแต่ว่าผิดคือเพิ่นไปว่าเพิ่นไปนำอ่านคอมเมนต์นู่นนั่นนี่เนาะเออก็เศร้าไปหลายเรื่องก็รอฟังพี่น้องรอฟังรอฟังข่าวถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีผลอะไรเร็วๆนี้ แต่ข่อยก็ว่าเชื่อว่า พลังทุเรียน พลังทุเรียน ถ้าจะให้พูดกันตามตรงนะ คนไทยอยู่ต่างประเทศนี่หลายเด้อพี่น้อง พลังเสียงกันหลายนะคะ อันพ่อใหญ่ไหบ่ได้มีบุญคุณนำซุมตุข่อยอยู่อันต่างประเทศเด้อแม่ใหญ่นุชเด้อมีบุญคุณต่อสันหลายกว่ายิ่งผู้ใดมักทุเรียนมักผลไม้ไทยมักกินของไทยพี่น้องแม่ใหญ่นุชเด้อเอาอัน บักทุเรียนมาสู่ซุ่มข่อยกินพ่อใหญ่ไหบ่ได้มีประโยชน์เด้อค่ะลองเบิงเออสิว่าพ่อใหญ่ไหมีสื่ออยู่ในมือผู้เดียวไปใส่นะคะเออข่อยก็นั่งปากแวะๆค่อยเป็นหนึ่งสื่อนะเนี่ยเออ อันเอาเว้าอีหลี อันยิ่งตอนบางเรื่องหันนั่นก่อนเกิดยังก่อเหตุอันกัมพูชาแม่ยายนุชเราไปเหมาหน่อไม้ให้บ้านผุดมาขาย เราไปเหมา อันเขาโซบ้านหน่อไม้ต้มนั่นพี่น้องเอามาขายเบิดเงินกระจายนะคะนักทำบุญนุนนั่นนี่นะคะ อืมเพราะยายไหไม่ได้มีประโยชน์กับซุมสันคนไทยในต่างแดนนะแม่ยายนุชน่ะขนบักทุเรียน ขนกบเขียดแห้งมาขายสู่ซุมค่อยกินนะคะ พวกหมูเจ้าบ่หูดอกฟิลการอยู่ต่างประเทศน่ะมันอยากกินเด้อ สิขนมาเองก็บ่ได้เด้อพี่น้อง ศุลกากร คุบเอาตัว แม่นบ่ถ้าให้เทียบพลังเสียงโอ้ยเจ้าท้าทายพลังเสียงเมียฝรั่งซะแล้วนะคะท้าทายพลังบักทุเรียนไว้ลองเบิ่งนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ อันเขยลาวนะคะสู้ๆตอนนี้มันบ่ได้มีหยังดอกบ่แม่นว่าสู้ๆดอกพี่น้องอัน ก็ว่าไปตามเหตุการณ์นั่นแหละ เข้าเคสแบบนี้ก็คือข่มขู่เนาะอืมเอาแบบ Sex in Europe อันบ่ให้ Sex in Europe ก็ได้ตัวหืม เก่งแต่ในกะล่าเนาะเอ้ยลงหรอกซ้ำนี่แหละ โอเคไปละค่ะ บ๊ายบาย <laughs> มันสิล่ามไปหลายเรื่องมาเว้าเรื่องรุ่นบัตรเดี๋ยวสิมาอัปเดตต่อว่าสิฮอด สองหมื่นบ่เนาะค่ะเนาะขออนุญาตไปกินกาแฟก่อนเด้อจ้ะถ้าเลยาเว้านั่นเว้าลัวเว้าลวงไปเรื่อยแหละจ้าโอเคนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย